ท่านก็อย่าฟังนะ ข้านี้
คงจะไม่ได้
ไม่อยากจะพับ ดาบเป็นผี
ไอ้ขี้เหร่
เราไม่อยากพราณีเมื่อนาย ถ้าคิดมาขัด ทำขัดข้อง เห็นทีก็ต้อง ถึงตาย
หน้าตาก็หล่อ จะดูยังไงก็น่ารักโอ้แต่ทำไมหัวใจของเจ้าถึงร้ายนะ
ธรรมดาอยู่แล้ว
เราเป็นคนไทยด้วยกันควรจะสามัคคีกันนะ
เอางี้ดีกว่า เรามาวางดาบแล้วไปเดินช้อปปิ้งกันในห้างดีกว่า ลิเกลิเก
อีกแล้วเหรอ น่าสนอยู่เหมือนกันนะถ้าใส่ชุดลิเกเดินเนี่ยเขาจะลดเปอร์เซ็นต์ให้เราเพิ่มไหมเนี่ย
ถ้ารถจะรีบเดินเลยตอนนี้อย่าได้50 50
นี่ก็น่าสนนะ พูดอย่างนี้หาเรื่องกันนี่หว่า
ใคร ใครหาเรื่องวะ
หาเรื่องวิ่ง
เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลย
ถ้าอย่างนั้น เจอกับลูกศิษย์เราก่อน
3 รอบแล้ว เจ้า
ไป
ไป
มึงนี่นะ ดูการจะสู้เนี่ยมันต้องมีการไหว้ครู
โอ้
ดู
มึงเล่นของเหรอ
เกิดมาเป็นคนมีวิชาต้องมีครู
เล่นของเหรอ
ดู
ไอ้นี่มันอันตรายนี่หว่า มีการไหว้คงไหว้ครูด้วย
โอ้ย ยังไงวะ
มันหมิ่นไปอ่ะ
ล้าง
พุทธการครับ หักตังคนสร้างเวทีทำเวทีสั้นครับ
เราเคยเล่นแต่เวทีใหญ่ใช่ไหม
ลำดีลำดี
ขยับเข้ามา
อะไรของมึงอ่ะ
มันเร็วไปจังหวะคุณเนี่ย
คุณนึกว่าผมรำจังหวะสามช่าเหรอ
อย่าไปตีมันมากก่อนมองรถลิเก ลนลานขี้แตก
เดี๋ยว ลนลานพลาดเข้ามาหลายรอบ
ลำดับ
เฮ้ยจะเล่นของกันเหรอ เอาดิ
ตีทะมึน
ใครวะ
คุยกับใคร
คุยกับใครไม่ซื้อ ทำไมบอกว่าครูล่ะโอ้โห
ลำดับลำดับ
ชมการไล่ลำจากศิลปินท่านทีวีด้านหน้าเวทีทีมงานการแสดง
อ้าวเป็นไงล่ะ หลับทำไมอ่ะ นอนไม่เต็มอิ่มเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้หลับ
เอาไม่ได้หลับ
นึกถึงครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่
อ๋อ
โธ่
เอางี้ จอร์จ เอาไว้ไปก่อน
สาธุสาธุสาธุ รักเราจบลงที่โค้งสุดท้าย เมื่อรูป
กูเลย
ครูขอเพลงอ่ะคนนู้นตี คนนู้นตี
โอ้โห
เก็บทุกเม็ดเลยมุก
นิดหน่อยก็เอา
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยมีของ
เฮ้ย สุดยอด
เฮ้ย เฮ้ยขอมั่งขอมั่ง
มืออยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ขอมั่งนะ
คนละมือ
ไม่ได้แดก
เดี๋ยว
เฮ้ยพวกเดียวกันเอง
มาด้วยกันสู้กันทำไมเล่า
ขอมาช่วยแล้ว เอาไปช่วยหน่อยเร็วไปช่วยหน่อย เอาไอ้นั่นมันอยู่กับเรา ไปไหน
สู้ก่อน
กูอยากกลับบ้าน
เดี๋ยว ทำไม
มีใครจะให้รางวัลอีกไหมครับ
โธ่ แหม
ผมออกฉากนี้ผมไม่ออกแล้วนะ
โอ้โห
เก็บทีเดียวเก็บฉากเดียวเลยนะ
เราเหลือเหลือเกิน
มา
ดอกไม้ไม่ใช่ของเอเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันเอาผมเราขอบคุณมากครับขอโน้ตปันจันนะครับ
แม่ดีนะที่บอกว่าฉากสุดท้ายเนี่ย
ขอบคุณครับ มาขอบคุณมากครับ อันนี้เข้าได้แล้วใช่ไหม ระวังตัวด้วย
ก็เห็นถือดาบอยู่ถือไม้อยู่ก็เลยไม่กล้า
โอ้
เดี๋ยว ช่วยไว้เนี่ย
ขยันขยันขยันอุตส่าห์มาช่วยนี่ขยัน
หมายความว่าไง โอ้ ทำไมลิเกคณะนี้ขาไม่ค่อยดีเลย ลื่นไหลออก
พี่เขาตกใจหมดแล้วเนี่ยอะโธ
ไม่ต้องไปเก็บมึงไม่ต้องเก็บถาดขึ้นมา
ทำไม
มึงเชื่อกูเด็ดจะต้องมีคนดูอยากลื่นเหมือนเรา
นี่
ขอบใจมากที่ช่วยเราเข้าไว้
พ่อหนุ่มนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ไปขึ้นหาผู้หญิงบ้านไหนหรือเปล่าโดนเขาไล่มาแบบ
ใช่ นี่แสดงว่าคุณนี่ไปเจาะรูดูผู้หญิงอาบน้ำมาใช่ไหมบ้ากาม
หน้าตาอย่างเราเนี่ยต้องไปขึ้นหาคนอื่นไปเจาะรูดูคนอื่นอาบน้ำด้วยเหรอ
ก็ดูก็รู้